สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ ขอต้อนรับเข้าสู่แมวบังสปอย ที่สุดแห่งภาพยนตร์สุดระทึกขวัญเมื่อมนุษย์ต้องเอาตัวรอดขนาดไหนนั้น เราไปชมสปอยพร้อมกันเลยครับ วันที่หนึ่งวัตถุปริศนาพุ่งตรงสู่ผิวโลก มันดูคล้ายอุกกาบาตแต่มันก็อยู่ไกลเกินกว่าจะบอกได้อย่างชัดเจนว่ามันคืออะไร แต่อย่างหนึ่งที่บอกได้คือสิ่งที่มากับมันนั้นไม่ได้มีพื้นเพอยู่บนโลกมนุษย์ สิ่งมีชีวิตต่างดาวทรงภูมิปัญญาและป่าเถื่อน จู่โจมทุกสิ่งที่มีเสียง จู่โจมทุกสิ่งที่มันได้ยิน หรือนี่จะคือจุดจบของมนุษยชาติเลยครับ วันที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ จากเหตุการณ์ที่ถูกพวกปีศาจจู่โจม ฟาร์มจึงไม่ใช่สถานที่ปลอดภัยอีกต่อไป เอเวอร์ลีนและลูกๆ จึงตัดสินใจลี้ภัยออกจากฟาร์ม เพื่อไปหาที่อยู่ใหม่ ไปในเส้นทางที่พวกเขาไม่เคยเหยียบเข้าไป พวกเขาก้าวเท้าย่ำเดินด้วยความระมัดระวัง จนในที่สุดพวกเขาก็เดินทางมาถึงสถานที่ที่มีสัญญาณควันไฟ แต่ทันใดนั้นเอเวอร์ลีนก็เหยียบโดนกับดักที่ทำให้เกิดเสียงดังมาก พวกเขารีบวิ่งหนีจากจุดที่ทำให้เกิดเสียงอย่างสุดกำลัง แต่ทันใดนั้นมาคัตก็โดนอะไรบางอย่างงับเข้าที่ขา มันคือกับดักหมี ความเจ็บปวดทำให้มาคัตร้องออกมาดังมาก นั่นจึงทำให้พวกปีศาจได้ยินและมันมุ่งตรงเข้าหาพวกเขาด้วยความรวดเร็ว เดรแกนไม่รอช้า เธอใช้เครื่องช่วยฟังต่อตรงเข้ากับแอมกีตาร์ นั่นจึงทำให้เกิดคลื่นความถี่รุนแรง จนทำให้พวกปีศาจหยุดชะงัก และทำให้เอเวอร์ลินสามารถกำจัดเจ้าปีศาจได้ แต่เสียงปืนก็ทำให้ปีศาจตัวอื่นไล่ตามพวกเขาอย่างต่อเนื่อง แต่ทันใดนั้นก็มีชายคนหนึ่งโผล่มา และจากการช่วยเหลือของชายคนนี้ ก็ทำให้เอเวอร์ลินและเด็กๆ รอดจากการไล่ล่าของพวกปีศาจได้ โดยชายคนนี้คือเอมเมตเขาเป็นเพื่อนของลีสามีของเอเวอร์ลิน ตั้งแต่ก่อนเหตุการณ์ปีศาจบุกโลก แต่เอมเมตไม่มีเสบียงมากพอที่จะให้พวกเอเวอร์ลินหลบภัยอยู่ด้วยได้ ต่อมาขณะที่มาคัตกำลังพักฟื้น เดรแกนก็ให้เขาฟังวิทยุไปด้วย และทันใดนั้นมาคัตก็ได้ยินเสียงเพลง มันคือเพลง Beyond the Sea ต่อมาในคืนนั้นเรแกนก็ค้นหาที่มาของสัญญาณวิทยุจากหนังสือของคุณพ่อ และก็พบว่ามันถูกส่งมาจากเกาะที่อยู่ห่างออกไปจากชายฝั่ง และเธอต้องการไปที่เกาะนั้น เพื่อนำเครื่องช่วยฟังที่คุณพ่อของเธอประดิษฐ์ให้ไปให้พวกเขา โดยหวังว่า พวกเขาจะสามารถนำมันไปพัฒนาต่อเป็นอาวุธ เพื่อใช้กำจัดเจ้าพวกปีศาจได้ แต่มาคัตไม่เห็นด้วยกับความคิดนี้ เขาคิดว่ามันเสี่ยงเกินไปที่เรแกนจะแอบไปที่นั่นคนเดียว โดยที่ไม่บอกให้แม่รู้ แต่เช้าวันต่อมาทั้งมาคัสและเอเวอร์ลีนก็พบว่าเรแกนออกเดินทางไปยังเกาะนั้นแล้วและเธอไปเพียงลำพังเอเวอร์ลีนพยายามขอร้องให้เอมเมตตามไปช่วยเรแกนเพื่อเห็นแก่ความเป็นเพื่อนระหว่างเอมเมตและลีสามีของเธอ อีกด้านหนึ่งเรแกนก็เดินทางมาเจอรถไฟขบวนหนึ่งและการที่เธอหูหนวกทำให้เธอไม่รู้เลยว่าการเคลื่อนไหวของเธอนั้นทำให้เกิดเสียงดังมากแค่ไหนนั่นจึงทำให้พวกปีศาจเข้าเล่นงานเธอและในขณะที่เธอกำลังแย่เอมเมตก็ตามมาช่วยเธอได้ทันเวลาเอมเมตพาเรแกนมาหลบที่ชานชาลาของสถานีรถไฟโดยเอมเมตมาเพื่อพาตัวเรแกนกลับไปแต่เรแกนก็ยืนยันที่จะไปยังเกาะ Beyond the Sea เธอพยายามโน้มน้าวใจเอมเมตเพื่อให้ช่วยเธอไปให้ถึงเกาะนั้นจนในที่สุดเอมเมตก็ใจอ่อนเช้าวันต่อมาพวกเขาก็ออกเดินทางไปยังเกาะทันทีอีกด้านหนึ่งเอเวอร์ลินก็เดินทางเข้ามาในเมืองเพื่อมาเอายารักษามาคัตและถังออกซิเจนสำหรับทารกน้อยเอมเมตและเรแกนเดินทางตั้งแต่เช้ายันค่ำจนในที่สุดพวกเขาก็เดินทางมาถึงท่าเรือและในขณะที่กำลังหาเรือเพื่อไปยังเกาะพวกเขาก็เจอเข้ากับเด็กน้อยเอมเมตพยายามช่วยเด็กน้อยคนนี้แต่แล้วเขาก็โดนมัดติดกับขวดแก้วจำนวนมากจนไม่สามารถขยับเพราะอาจจะทำให้เกิดเสียงได้เด็กน้อยคนนี้คือนกต่อของพวกโจรนั่นเองพวกมันคิดจะจับตัวเรแกนไปเอมเมตใช้ภาษามือบอกให้เรแกนดำน้ำหนีในขณะที่ตัวเขาที่ถูกมัดติดกับขวดแก้วจำนวนมากจะวิ่งเข้าล็อกหัวหน้าโจรจากด้านหลังและทำให้มันต้องกรีดร้องจนสุดเสียงปีศาจจำนวนมากพุ่งเข้าเล่นงานพวกโจรอย่างบาคลั่ง และดูเหมือนพวกปีศาจจะไม่สามารถว่ายน้ำได้ ตัวหนึ่งจมน้ำตายอีกตัวก็ติดอยู่บนเรือที่ลอยออกนอกชายฝั่งไปแล้วทางด้านเอเวอร์ลินที่กลับมาพร้อมยาและถังออกซิเจนก็พบว่าลูกๆของเธอกำลังถูกเจ้าปีศาจตามล่าเธอจึงไม่มีทางเลือกเธอยิงปืนเพื่อล่อเจ้าปีศาจให้ออกห่างจากลูกๆและยิงใส่ถังออกซิเจนเพื่อให้เกิดแรงระเบิดและทำให้หัวฉีดดับเพลิงทำงานเพื่อกลบเสียงเธอจากเจ้าปีศาจและสามารถช่วยลูกๆของเธอได้ทางด้านเอมเมตและเดรแกนในที่สุดพวกเขาก็เดินทางมาถึงเกาะ Beyond the Sea ได้และก็พบว่าที่เกาะนี้มีผู้คนอาศัยอยู่จริงๆและทุกคนใช้ชีวิตอยู่อย่างสงบสุขโดยไม่ต้องคอยระวังพวกปีศาจเช้าวันต่อมาที่ชายหาดของเกาะเอมเมตก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างเพื่อนๆยังจำเจ้าปีศาจตัวหนึ่งที่ท่าเรือที่มันติดอยู่บนเรือลำหนึ่งที่ลอยออกทะเลได้ใช่ไหมครับและในตอนนี้เรือลำนั้นก็ดันลอยมาเกยตื้นที่เกาะนี้แล้ว เจ้าปีศาจพุ่งเข้าจู่โจมผู้คนบนเกาะอย่างบาคลั่ง เอมเมตเรแกนและผู้นำของเกาะขับรถเพื่อล่อเจ้าปีศาจให้ออกจากหมู่บ้าน พวกเขาล่อมันไปที่ศูนย์กระจายเสียง เจ้าปีศาจสังหารผู้นำของเกาะต่อหน้าต่อตาเอมเมตและเรแกน และมันไล่ตามพวกเขาอย่างไม่ลดละ เอมเมตและเรแกนล่อเจ้าปีศาจไปที่ห้องอัดวิทยุ และก็ได้ใช้เครื่องช่วยฟังที่คุณพ่อประดิษฐ์ให้ต่อตรงเข้ากับไมโครโฟนของสถานีวิทยุทำให้เกิดคลื่นเสียงที่มีระดับเสียงดังมาก คลื่นเสียงที่ปล่อยมาจากสถานีวิทยุ ส่งสัญญาณต่อไปยังวิทยุทุกเครื่องที่อยู่ในช่องสัญญาณนี้ นั่นจึงทำให้มาคัสใช้คลื่นเสียงนี้เพื่อปกป้องแม่และน้องชายของเขาได้ ทั้งมาคัสและเดรแกนสามารถจัดการเจ้าปีศาจร้าย และปกป้องครอบครัวของพวกเขาเอาไว้ได้ ก็จบกันไปแล้วครับกับ Quiet Place ดินแดนไร้เสียงทั้งสอง part เพื่อนๆรับชมแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นใต้คลิปได้เลยครับ และเช่นเคยครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆในช่องแมวบัง และเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไป และถ้ามีข้อผิดพลาดประการใด กระผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย